สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับชาวราศีกรกฎทุกท่าน หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 กรกฎาคม ถึง 16 สิงหาคม ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การพยากรณ์ไพ่ยิปซีในรอบของเดือนมิถุนายนปี 64 ค่ะ ถ้าเราพร้อมแล้ว เรามาเปิดไพ่ไปพร้อมกันเลยนะคะ เรามาดูความหมายของไพ่ไปพร้อมกันเลยค่ะ ไพ่ใบที่ 1 เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะคะ หยิบได้เป็นไพ่ราชินีนั่งอยู่บนบัลลังก์นะคะ ก็ต้นเดือนนะของชาวราศีกรกฎนะคะ ถือว่าดีอยู่นะ เพราะว่าได้ไพ่เงินเป็นใบแรกนะคะ ช่วงนี้คุณผู้หญิงก็จะมีเงินทองเข้ามา มีทรัพย์สมบัติและอำนาจนะคะ เปรียบดังซูสีไทเฮาเลยก็ว่าได้ ส่วนคุณผู้ชายนะคะ อาจจะดวงนารีอุปถัมภ์อยู่บ้างเล็กน้อยนะคะ เป็นคนที่ฉลาดหลักแหลมเฉียบแหลมไม่ยอมเป็นรองใครนะคะ ช่วงนี้นะคะ คุณผู้ชายที่จะไปจีบชาวราศีกรกฎนะ ต้องเป็นสายเปย์นะคะ คุณผู้หญิงก็จะเป็นช่วงที่มีรสนิยมสูงนะคะ คือจะวิเคราะห์ความรักตามฐานะความเหมาะสมนะคะ ก็มากกว่าใจปรารถนานะคะ ก็ถือว่าเป็นไพ่เงินที่ดี เป็นไพ่ดีมากๆเลยนะคะ ใบแรกนะ ใบที่2นะคะ จะเป็นเหตุการณ์รอบๆตัวสถานการณ์ทั่วไป ใบที่4นะคะ เป็นพื้นฐานที่ส่งเสริมดวงนะคะ ก็2ใบนี้จะพยากรณ์พร้อมกันนะ เพราะว่ามันเป็นไพ่ดาบนะคะ แต่เป็นไพ่ดาบที่ดี เป็นปัญหาและอุปสรรคนะคะ ช่วงนี้นะคะ ต่อให้คุณจะเจออะไรหนักหน่วงนะ คุณก็จะผ่านมันไปได้นะคะ เพราะว่าคุณผู้หญิงนะจะโดดเด่นนะคะ สำหรับชาวราศีกรกฎในเดือนมิถุนายนนะ เป็นคนที่มีความมั่นใจนะคะ แอบขี้ระแวงอยู่นะคะ ถ้าเปรียบในด้านของความรัก ช่วงนี้นะ อย่าใช้อารมณ์เป็นใหญ่นะคะ ให้ระมัดระวังคู่แข่งนะคะ หรือคนที่มีอำนาจเหนือกว่าเรานะคะ ช่วงนี้สถานการณ์ช่วงนี้นะ เต็มไปด้วยอุปสรรคนะคะ แล้วก็มีคนที่คอยอิจฉาตัวคุณนะคะ ต้องทำจิตใจให้เข้มแข็งและอดทนนะคะ ความขยันอดทนเท่านั้นจะทำให้คุณสำเร็จนะคะ คุณต้องอดทนนะ ถ้าเปรียบกับ อาชีพนะคะ ก็จะเป็นทหารตำรวจที่พร้อมออกรบนะคะ ท่านใดที่ทำเกี่ยวกับอาชีพนี้ ถือว่าดีบางท่านก็เป็นทนายนะคะ วิศวกรอะไรที่มันแบบต้อง ออกไปต่อสู้ ต้องเหน็ดเหนื่อย ต้องเสียเหงื่อ นั้นถือว่าถูกโฉลกและเป็นแง่บวกนะคะ แต่ถ้าไม่ใช่นะช่วงนี้นะคะ คนที่ไม่หวังดีก็มีเยอะเหมือนกัน เพราะฉะนั้นให้อดทนเอานะคะ ใบที่3นะคะ เป็นสิ่งที่ตั้งใจมุ่งหวังนะ หยิบได้เป็นไพ่เดทนะคะ ช่วงนี้การเงินน่ะดีนะ แต่กลัวเป็นทุกขลาภนะคะ ช่วงนี้ให้ระมัดระวังด้านสุขภาพของตัวเองด้วย ถ้าเปรียบทางด้านความรักนะคะ นอกจากมีความระแวงแล้วให้ระวังอารมณ์ตัวเองนะคะ อย่าพานทะเลาะให้ใจเย็นนะคะ ช่วงนี้ ถ้าไม่จำเป็นนะคะ ก็ยังไม่ต้องเดินทางนะคะ แต่ท่านใดที่ทำอาชีพเป็นหมอเป็นเภสัชพยาบาลนะคะ หรือว่าขายประกันก็ถูกโฉลกเหมือนกันนะคะ ช่วงนี้นะ แนะนำนะคะ ให้ทำบุญถวายโลงศพผ้าห่อศพนะคะ ก็จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันดีขึ้นแต่นะคะ อยากแนะนำก็คืออย่าใช้อารมณ์นะคะ อย่าใช้อารมณ์ มันจะทำให้เกิดความรุนแรงตามมานะคะ ใบที่5 ฐานส่งเสริมหรือว่าสิ่งที่ช่วยเหลือนะคะ หยิบได้เป็นไพ่สเตรงไพ่ใบนี้นะคะ เขาบอกว่าเดือนนี้คุณผู้หญิงจะมีพลังอำนาจเหนือกว่าผู้ชาย ถ้ามีแฟนนะคะ แฟนจะอยู่ใต้อำนาจ ส่วนคุณผู้ชายราศีกรกฎช่วงนี้นะคะ อาจจะมีความที่รู้สึกเกรงใจคุณผู้หญิงเยอะมากๆนะคะ แต่ถ้าเปรียบดังความรัก ช่วงนี้ความรักนะคะ อาจจะมีปัญหาอยู่บ้าง แต่ขอให้คุณนะคะ อดทนและก็อาจจะลองกลับไปทบทวนดูนะคะ แต่ว่าเดือนนี้คุณผู้หญิงจะเหนื่อย จะต้องลุยต้องออกไปทำอะไรเยอะแยะมากมายเลย อดทนไว้ถ้าคนที่โสดนะคะ รอไปก่อนเพราะว่าคุณเก่งเกินไปเลยไม่มีใครกล้าเข้ามาจีบคุณค่ะ ไพ่ใบที่6นะคะ เป็นเหตุการณ์ในอนาคต ไพ่เดวิลนะคะ ช่วงนี้นะ สุรานารี สิ่งที่ทำให้เราลุ่มหลง หรือเสพมันไปแล้วนะคะ เกิดความโลภ เพราะฉะนั้นนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเยอะเกินไป มันก็ไม่ดีนะคะ เอาพอดีพองาม ท่านใดที่ทำธุรกิจสีเทาจะถูกโฉลกเหมือนกัน แต่บางคนนะคะ มีความรักที่ลับๆรักลับๆมี2แบบ บางท่านมาอยู่กินด้วยกันโดยที่ยังไม่ได้แต่งงาน ผู้ใหญ่ไม่รับรู้นะคะ ก็ถือว่าเป็นความลับที่ดี แต่บางท่านนะมีแล้วไม่ถูกต้องนะคะ ก็ทำให้มันถูกต้องซะนะคะ ไม่งั้นมันจะปวดหัวมากๆเลยนะคะ ก็อยากแนะนำนะคะ ทำในสิ่งที่ถูกต้องนะ แต่ว่าท่านที่มีธุรกิจสีเทาระวังคู่ต่อสู้ด้วยนะคะ ระวังคู่แข่งใบที่7นะคะ ตัวปัญหาหรือว่าสิ่งที่เราสงสัย หยิบได้เป็นคิงนะคะ ถือไม้เท้านะคะ เกี่ยวกับด้านการงานและการเรียนธุรกิจนะคะ ก็ช่วงนี้นะคะ ปัญหาเกี่ยวกับด้านการงานนะ มันอาจจะ ไม่ได้มีเยอะสักเท่าไหร่ เพราะว่าตัวท่านเองนะคะ มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ มีไอเดียใหม่ๆนะคะ เป็นคนชอบคิดแต่ไม่ค่อยชอบลงมือทำนะคะ เพราะว่าในหัวท่านเนี่ยมีไอเดียมากมายไม่รู้จบเลยนะ ถือว่า อาจจะเก็บไว้รวบรวมนะคะ เหมาะทำงานเป็นทีมมากกว่า ไม่เหมาะทำงานคนเดียว เพราะเป็นคนที่เบื่อง่ายนะคะ มีความที่อยากออกไปจากจุดเดิม แต่มันยังมีความจำเป็นอยู่ที่ไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นนะคะ ช่วงนี้รอไปก่อนนะใบที่8 สิ่งที่ช่วยส่งเสริมภายนอกจากคนรอบข้างนะคะ ก็หยิบได้เป็นไพ่6ถ้วยนะคะ เป็นด้านความรักอารมณ์ครอบครัวนะคะ ช่วงนี้ท่านจะได้รับการติดต่อกลับมาจากเพื่อนเก่าที่หายไป คนรักเก่าที่หายไปนะคะ มีเกณฑ์ลมพัดหวน หรือมีโอกาสได้ทบทวนเรื่องราวต่างๆที่ผ่านไปแล้วนะคะ ที่โกรธกันทะเลาะกัน ก็จะกลับมาพูดคุยคืนดีกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ จะเป็นคนที่อายุน้อยกว่า ด้วยซ้ำนะคะ มีความเข้าใจภายในครอบครัวมากขึ้นนะคะ ใบที่9นะคะ ความคิดภายในใจหยิบได้เป็นไพ่ The Empress นะคะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่สูงสุดของผู้หญิงเหมือนกัน ก็ไม่ต่างจาก Strength นะคะ ช่วงนี้เขาเรียกว่าดวงรุ่งนะคะ ก็มีเงินมีทองนะคะ มีอำนาจเข้ามานะ บางท่านมีเกณฑ์ได้ของชิ้นใหญ่ได้บ้านได้รถ หรือว่าที่ดิน คุณผู้ชายดวงนารีอุปถัมภ์นะคะ บางท่านมีเกณฑ์เป็นคุณแม่นะคะ แต่เหมาะสำหรับที่ดินพืชนาไร่สวน ไม่แน่นะคะ อาจจะได้มรดกตกทอดก็ว่าได้ แต่เรื่องความรักอย่างที่บอกไปนะคะ คนโสดรอไปก่อนนะ ใบที่10นะคะ เป็นไพ่เด็กถือดาบนะ เป็นปัญหาและอุปสรรคนะคะ ช่วงนี้นะคะ ตัวท่านนะก็ยังมีความคิดเครียดนะคะ กับบุตรหรือว่าบริวารอยู่ที่ไม่ได้ดั่งใจนะคะ อาจจะมีไม่เชื่อฟัง มักตัดสินใจโดยพละการบ้าง ทำให้ท่านต้องปวดหัวนะคะ แต่เขาก็เป็นคนที่ อาจจะไม่ได้คิดเยอะนะ แต่ว่าก็ซื่อสัตย์อยู่นะคะ เพียงแต่ท่านต้องมอบหมายหน้าที่ให้เขาทำเหมาะกับตัวเขาเองนะคะ ก็จะสรุปดวงชะตาของชาวราศีกรกฎในเดือนมิถุนายนนะคะ อันดับแรกเลย เป็นด้านการเงินนะคะ ช่วงนี้โชคลาภไม่มีแต่จะมีเงินมาไม่ขาดไม่สายนะ จะมั่งมีเงินทองและอำนาจนะคะ เงินทองที่ได้มาก็คือจากตัวท่านเองนะคะ ตัวท่านได้มา บางท่านนะคะ มีเกณฑ์ได้รับมรดกตกทอด หรือเป็นของชิ้นใหญ่ๆเลยก็ว่าได้นะคะ คุณผู้ชายดวงนารีอุปถัมภ์ คุณผู้หญิงก็มีทั้งเงินทองเยอะแยะมากมายนะคะ ด้านการงานช่วงนี้ด้านการงานก็จะมีคู่แข่งคู่ต่อสู้เยอะแยะมากมายนะคะ เพราะฉะนั้นขอให้ท่านอดทน ตัวท่านเองนะคะ ไม่เหมาะกับทำงานคนเดียว เหมาะทำงานเป็นทีม เพราะเป็นคนที่เบื่อเร็ว เหมาะเป็นคนคิดมากกว่าลงมือทำนะคะ ส่วนคุณผู้หญิงในเดือนนี้จะเหนื่อยนิดนึงนะคะ จะเหนื่อยการงานนี่ ถ้าท่านใดทำอาชีพทหารตำรวจนี่คือแบบ พร้อมที่จะออกรบเลยก็ว่าได้นะคะมันหนักหน่วงมันเหนื่อยนิดนึง แต่อย่าใช้อารมณ์เหนือเหตุผลนะคะ มันจะทำให้เกิดความวุ่นวายนะคะ ต่อให้มีปัญหาและอุปสรรคนะ ตัวท่านก็สามารถผ่านมันไปได้ เพราะท่านเป็นคนที่มีปัญญาเฉียบแหลมมากๆนะคะ ด้านความรักในเดือนนี้นะคะ ถ้ามีปัญหากันนะ ก็จะกลับมาพูดคุย กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอให้ท่านคิดวิเคราะห์ไตร่ตรองนะคะ จะได้รับข่าวทางไกลจากเพื่อนเก่าญาติมิตรนะคะ กัลยาณมิตรเก่าที่หายไปหรือคนรักเก่าที่หายไป นะคะ จะมีโอกาสได้กลับไปทบทวนสิ่งที่ผ่านมาอีกครั้ง แต่คนโสดรอไปก่อนนะ มันมีเงินมีอำนาจนะคะ ก็เลยไม่ค่อยมีใครกล้าเข้ามานะคะ ทางด้านสุขภาพช่วงนี้นะคะ ขอให้ มันมีภาวะที่สุขภาพของท่านนะ อาจจะเป็นโรคประจำตัวหรืออะไรต่างๆ มีความเครียดตามมานะคะ พยายามนะคะ ดูแลรักษาตัวเองให้ดีด้วยนะคะ เพราะว่ามันมีไพ่เดทมาด้วยนะสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ สิ่งที่แนะนำในเดือนนี้นะคะ ให้ทำบุญถวายโลงศพผ้าห่อศพเพิ่มไปด้วยนะคะ อย่าใจร้อนอย่าวู่วามนะคะ โรคประจำตัวหรือสิ่งที่มันทำให้เพลียหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะมารุมเร้าทำให้เราไม่สบายได้นะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับชาวราศีกรกฎนะคะ ขอให้ผ่าน สิ่งที่ไม่ดีนะคะ ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ขอให้คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองนะคะ มีความสุขประสบความสำเร็จในทุกๆด้านนะคะ สวัสดีค่ะ